เขาบอกว่าเมียรถถังห้ามห้ามห้ามโดนตัวใช่ไหม
อ้าวชิบหาย
ใช่ห้าม
อันนี้คอมเลยน้องน้องน้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็คอมลงเงี้ย
บอเอ้ยเย็นเย็นไว้
อ่ะ ไม่ใช่มันเป็นเรื่องจริง
เฮียกูเห็นภาพเลย
พอแล้วพอเบรกก็ตึ๊กอย่างเงี้ยเบรกก็ตึ๊กอย่างเงี้ย
เขาต้องนั่งหน้าไม่แล้วเขาต้องเข้าแล้วเขาต้องอยู่ข้างหลังอย่างนี้
เบรกก็
โอ้ ไม่ต้องนะไม่ต้องเล่นเดี๋ยวกูขับเอง
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่
เฮ้ยฟังฟังฟัง
ฟัง ฟังก่อนดิฟังก่อนดิ
อะไรนะพี่
ฟังดิ
เดี๋ยว
เอาฟังอยู่ฟังอยู่หลับนะหลับจริงนะ
กูดูแค่ศอกปุ๊บไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ตบทีเหี้ยกูรู้ว่ากูรู้ว่าท่อนสูงกันแต่นี่มันมือเหรอวะไอ้เหี้ยฟังฟังฟัง
ฟังก่อนดิ
แค่โดนศอก
หนังโป๊กอ่ะ
เฮ้ย
มือไม่แข็งชิบหายอ่ะ
เดี๋ยวบอย
โอ้หนักหนักหนักชิบหาย
บอยวันนั้นเห็นไม่ชัดวันนั้นเห็นไม่ชัดลองทำศอกให้โดน
พอแล้วพี่พอพอไอ้นั่นแหละศอกล่าสุดลงไปนอนนับสิบเลยล็อกนี่ล็อกนี่ล็อกนี่ล็อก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 
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่โอ้
ล็อกจัดการ สติ๊กเกอร์ปากนานนะครับผมวันนี้ฮะอยู่กับ
โยเซอร์ วาย พี เค ครับ
นี่ฮะก็ทีมงานผมนะฮะคือตั้งแต่ไปคราวที่แล้วเนี่ยตั้งแต่ผมโดนถีบจากไอรอนแมนจากพี่รถถังจิตเมืองนนท์มาครับตกลงชอบไหม
เฮ้ยมึงเห็นรถกูเป็นของเล่นเหรอไอ้สัตว์มึงเอาไปหลอกอย่างนี้เลยไปไป
ฮะ
ครับลงหนึ่งเดือน
หนึ่งหนึ่งปีครับ
เอาหนึ่งปี
เขาบอกว่ามึงมาได้แล้วมึงมาเอาไอ้ไอ้รถของกูไปจัดการให้หน่อยวันนี้ก็นัดกันเจอที่นี่นะครับที่บ้านเขานะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูฮะเขาบอกว่าไอ้เหี้ยแบบเขาชอบเฉย
ฮะ เหรอ
เขาบอกมึงไปเอาหน้าไอรอนแมนเป็นหน้ากูได้ไหม
คือ คือที่เขาโกรธแล้วก็คือชอบแต่ไม่ได้บอกเราตอนแรก
เออ ใช่ คือกูก็เลยแบบเอายังไงกันแน่วะแล้วทีบกูฟรีอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ
ไม่น้อยใจอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะไปเจอกับพี่รถถังนะเขาเพิ่งได้แชมป์นะฮะ
นั่นแหละ เฮ้ยเออ
นอนเข้าไปนอน
คนชนะน็อกนะล่าสุดเนี่ย
เราชนะน็อกด้วยฮะโอ้อย่างนี้เลยฮะใส่หน้าอย่างนี้เลย
เออ ค่าตัวเขาเพิ่มขึ้นด้วย
มึงกล้าปะล่ะมึงกล้าใส่หน้าขึ้นไหม
อ่ะไม่กล้าหรอก
ฮะไม่กล้านะ
โดน โดนเขาปล่อยหมัดมาเนี่ยแค่เฉี่ยวผมก็หลับแล้วครับ
แล้วก็อย่าไปถามด้วยฮะถามว่าวันนี้ชกอ่าไฟนี้มันมากนะฮะน็อกด้วยใช่ไหมน็อกที่ยกที่อะไร
ยกสอง
ยกสองแล้วก็ที่สำคัญ
ไฟล่าสุดนี้เดือดมาก
แบบนอนกอดเข็มขัดแบบลงเฟซทุกวันนะจนกูต้องมาครับ
ใช่
และที่สำคัญนะฮะเขาบอกว่าค่าตัวนะฮะถึงแปดล้านแล้วนะฮะ
ใช่แปดล้านเลยอ่ะเกือบสิบล้านแล้วนะ
เฮด ขึ้นซัก แล้วก็ไปคุยกันฮะวันนี้เดี๋ยวผมขอกินเตี๋ยวก่อนเพราะเตี๋ยวร้านอะไรก็ไม่รู้คุยไม่รู้เรื่องว่ะ ร้านอะไรวะเนี่ย
ไม่ไม่รู้เหมือนกัน เอาก๋วยเตี๋ยวเรือซิ่ง
ก๋วยเตี๋ยวเรือซิ่ง โอ้
อะไรนะเขาบอกว่าอะไรเมื่อกี้
ก็เตี๋ยวก็เตี๋ยวเรือซิ่งวิ่งเข้าโรงพยาบาล
ไม่
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันบ๊ายบาย ไปบอกไปบอกพี่แมนก่อน มึงไปบอกพี่แมนก่อน เออแบบเก่าอะเก่า เฮ้ยโอ้ เชี่ยอยู่กันเยอะมากเลยครับคุณผู้ชม
มาหาอะไรวะไม่รอนาน
มา ผมนัดเที่ยงอ่ะ คุณคนไทยหรือเปล่าคุณคนไทยหรือเปล่า
ปวดเที่ยง เฮียดีเนี่ยมีรอบ เชิญมา เข้ามา
คุณคนไทยหรือเปล่า
เข้ามา
คุณก็รู้อยู่แล้วคนไทยเขาเคยตรงเวลาไหนล่ะเขาจะเลทชั่วโมงหนึ่งสวัสดีครับอยากอยากไอ้เหี้ยแบบ
เฮ้ยไหวเมียยัง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่ก็รอจะกินขนมอยู่
ฮะ
แม่รอกินขนม
อันนี้มันน้ำหอมแม่แม่ครับ วันนี้เราก็ นะครับไหว้ไหว้แม่ครับรับพร
โอ้โชคดีนะล
เนี่ยแหละทีู่
ก็
ก
มาพึ่งอยู่วัดอ่ะนะ
ให้ รวยวันรวยคืนนะลูกให้รวยเหมือนรถถังนะ
อันนี้เป็น อี พี ที่ต้องบอกเพื่อนๆเลยว่าจาก เอฟ ซี ที่ถามมานะครับตกลงนี่คือเปิดตัวเมียแล้วใช่ไหมแล้วก็แต่งงานเรียบร้อยนะฮะตั้งใจนี่เดี๋ยวตัวเองมานั่งมานี่มานั่ง
เฮ้ยค่าตัวแพงนะเนี่ย
ฮะไม่ต้องเป็นไรไม่เป็นไรขอผมฟรีครับพี่ทั้งคู่ไปแต่งงานเรียบร้อยนะฮะตั้งใจมีลูกกี่คนพี่ มี
เรื่อยๆเรื่อยๆ
เรื่อยๆนะฮะ
มันจะมีให้ป่ะ
มันอยู่ที่พี่แล้วแหละ มันอยู่ที่คุณทำไมล่ะ
บอกเลยนะ สไตล์รถถังเนี่ยลูกคนแรกได้ผู้หญิง
นี่เพราะอะไรพี่
เออเชื่อดิ
นะน้าแมนน้าแมนมาด้วยครับขอบคุณน้าแมนด้วยน้าแมนมาโตปั่นเลยกูไม่ได้เอามาเลยมาปั่นกูโดยตรงเลยเนี่ยพี่แมนบอกผู้หญิงพี่ตั้งพี่อยากได้ผู้หญิงผู้ชาย
ได้หมด
ได้หมดนะ
ได้หมด
ต้องปิดไฟนะพี่ตั้งให้ผู้ชายเขาบอก
ใช่เหรอ
เออเขาบอกต้องปิดไฟ
ปิดไฟ เนี่ยไม่ไอ้ไอ้ปิดไอ้
ไม่ ไม่
กูจะงมเจอไหมล่ะปิดไฟ
ไม่พี่อยากให้มีลูกผู้หญิงเลยเพราะแม่เนี่ยมีลูกผู้หญิงเพียบเลยตอนเนี้ยนี่คือลูกแม่มีลูกสิบเอ็ดคนหรือสิบสองนะ
สิบจะเพิ่มให้กูอีกฮะ
มีหลานไงมีหลานอีกสองคนเป็นลูกผู้หญิงกี่คนนะแม่
เจ็ด
เจ็ดคนนะฮะโอ้โหลูกผู้ชายสามเจ้าใช่
ชอบไหม
เอาเปล่า
อะ
เอาเปล่า
โถุยบ้านกูเอาเปล่า ของอยู่บ้านกูเอาเปล่า
ลูกอย่าเอาหน้าพี่ใส่ไปเลย
ที่มันเปิดหน้าได้อะเป็นมอเตอร์นะ
เฮ้ยไม่ต้องถ่าย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแต่มันนานแล้วมัน
เฮ้ยเปิดไม่ได้
มึงก็ถ่ายทุกคน
เปิดได้มันหมดแบตแล้วนานแล้วนี่ผมตั้งแต่เข้าวันไฟแรกอ่ะ
เฮ้ย ไอของผมไม่เปิดเปิดนี้เลยปึ๊บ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 เลย
สี่ปีอ่ะ ใช่เรื่องของพี่เรื่องของพี่
ไปไปไปนั่งกันแหละ
ถ้าไม่ถ้าไม่ได้เอามาอย่าพูดดีกว่า
ไปหันหันนี่
ไอ
เนี่ย
ไอไอหมวกไอรอนแมนเนี่ยไอเนี่ยแปดพันกว่าบาท
ก็ เออ
ได้
เออ
ถ้านั่งพารามอเตอร์เดี๋ยวเอาให้
โอ้ยเอ้ย
กลัวอีก
สัตว์ กูไม่คุ้มในชีวิตกูกูฟาดแปดล้านอะ
บ้าเขา safety แล้ว
ไม่รู้อะ
ค่าตัวเอาแปดล้านด้วยไงค่าตัวแปดล้านขู่ด้วยอ่ะ
แม่ง แบบจะมานั่งแปดพันชีวิตตายชิบหายเลย
เออ
เฮ้ยนี่บินมานานแล้ว
โอ้ยอะ
บินมานานแล้วไม่เป็นไรหรอกไม่
เคยพลาดบ้างไหม
ไม่เคยบอกเขาเขาบอกว่าเมียรถถังห้ามห้ามห้ามโดนตัวใช่ไหม
เออ อ้าวชิบหาย
ใช่ฮะ
อันนี้คอมเลยน้องน้องน้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็คอมลงเงี้ย
หมอเฮ้ยเย็นจริงไว้
อ่ะ ไม่ใช่มันเป็นเรื่องจริง
เฮียกูเห็นภาพอะไรแบบ
พอแล้วพอเบรกก็ตึ๊กอย่างเงี้ยเบรกก็ตึ๊กอย่างเงี้ย
รถถังต้องนั่งหน้าไม่แล้วเขาต้องเข้าแล้วเขาต้องอยู่ข้างหลังอย่างนี้
เบรกก็
โอ้ ไม่ต้องนะไม่ต้องเล่นเดี๋ยวกูขับเอง
รถถัง เมียนี่โดนตัวไม่ได้เลยเหรอ
ไม่กูถามเลย
โดนไม่ได้โดนไม่ได้
เขาอื่นเขาม่วงอยู่ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่
ไม่มีสาระ
ฟัง ฟังก่อนดิฟังก่อนดิ
อะไรนะพี่
ฟังดิ
เดี๋ยวเขาบอกเมียห้ามโดนตัวเลยเหรอ
เอาไปอยู่ไปอยู่
โดนไหม
ไปก็ไม่ได้
โดนโดนแล้วเจ็บนะเจ็บ
อ้าวอยาก
จริงไม่โดนโดนตัวแล้วเจ็บ
โอ้ยคำพูดคำว่าเจ็บที่กูขนลุกเลย
หลับนะหลับจริงนะ
กูดูแค่ศอกปุ๊บไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ตบกูเหี้ยกูรู้ว่ากูรู้ว่าท่อนสูงกันแต่นี่มันมือเหรอวะไอ้เหี้ย
ฟังก่อนดิ
แค่โดนศอก
ดังโป๊กอ่ะ
เฮ้ย
มึงไม่แข็งชิบหายอ่ะ
เดี๋ยวบอย
โอ้โหหนักหนักหนักชิบหาย
บอยวันนั้นเห็นไม่ชัดวันนั้นเห็นไม่ชัดลองทำศอกให้โดน
พอแล้วพี่พอพอไอ้นั่นแหละศอกล่าสุดลงไปนอนนับสิบเลย
ว่าเราก็อยากต่อยว่ะ
มาพี่ไปต่อยกับเขาสิ
ไม่ต่อยกับมึงอ่ะ
คำถามแรกก่อนอันนี้ไปต่อยที่อเมริกาป่ะหรือไง
ใช่ล่าสุดไปต่อย
ต่อยอเมริกาแล้วยกแรกเนี่ยคือรู้เลยใช่ไหมว่าไปได้รอดแน่นอน
ถ้ายกแรกใช่
บุกเลยเห็นบุกเลย
ก็ไปเรื่อยตามสไตล์เราเราคิดว่าเราชกไปนี้เราไปอเมริกาครั้งแรก
เออเออ เออเออ
เราก็อยากโชว์ในความเป็นมวยไทยให้ทุกคนได้เห็น
อ่าอ่า
ทั่วโลกนะก็เลยแบบยกแรกก็ไปแบบสไตล์เราเลย
เออเออ
สไตล์จนบอย อ่ายกแรกก็เหนื่อยอยู่เพราะว่าเขาเขาความเป็นมวยเขาเก่ง
อ่า
อ่าใช่มวยตัวนี้มันเก่งอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นเบอร์หนึ่งของเม็กซิกัน
เจ็ด
ใช่แล้วพอมาเจอก็ยกแรกเขามีความไวอยู่แล้วก็เขาคล่องตัวโดนเตะขาแล้วก็มีสะดุ้งมีอะไรหน่อยแต่พอยกสองก็เขาเปิดโอกาสเดินเข้าหาเรา
อ่า ครับ
มันก็เลยเข้าทาง
โอ้เป็นไง
ทำให้เรางัดศอกไปได้
เออทีเดียวเลย
ทีเดียว
ลุยรอบสองคือสะใจมาก
ใช่ต้อง
คือแบบเน้นเลยตอนแรกกะว่ามีนิดนึงก็ตามไปเก็บเรียบร้อยเลย
เรียบร้อยทุกคนเวลาจะฆ่าฆ่าใครเนี่ยมันต้องฆ่า
ให้ตาย
ได้
เน
เดี๋ยวมันจะแหวงกลับมากัดได้ไม่ต้องไปชี้ไอ้นี่สัมภาษณ์กูเนี่ย
อ่า โอเคพี่ตั้งแต่บวชมาพี่เป็นยังไงครับพี่ชีวิตแบบคือแต่งงานเลย
อ่า ก็ใช่พอบวชเสร็จก็ได้เปลี่ยนศาสนามาเป็นอิสลามก็ได้แต่งงานก็ชีวิตก็ดีแล้วก็การงานก็ถือว่าโอเค
เออ อ่าอ่าที่ นะฮะ
ชีวิตใหม่ของเราได้เปลี่ยนไปแล้วก็เราได้แต่งงานได้มีชีวิตคู่แล้วก็เรื่องการงานก็คือมวยก็ได้ประสบความสำเร็จทุกอย่าง
ครับ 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 อืมแล้ว
ถือว่าดี
ที่ข่าวเมื่อวานเพิ่งลงพี่คือเขาเอาเปรียบเทียบกับบัวขาวสิบล้านต่อไฟต์กับพี่แปดล้านต่อไฟต์นี่คือจริงไหม
อืม ก็
ตอนนี้เริ่ม
มันก็ข่าวอะครับค่าข่าวผมก็ ความฝันก็อยากเป็นจริงไงแต่ก็รอดูในอนาคต
ครับ อ่าเป็นอยู่แล้วพี่เพราะว่าถ้าพี่ไฟท์ไฟท์กันตลอดเวลาอย่างเงี้ยก็คือราคาพี่ก็ปรับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่ใช่ครับใช่ถ้าเราสร้างฟอร์มดีๆเป็นแชมป์ตลอดตลอดเราก็
ครับ ก็ไปได้
ไปได้ใช่ครับ
วิธีการที่เราไปต่อยที่ต่างประเทศกับที่นี่เหมือนกันไหมราคามาเท่ากันไหมหรือว่า
มันเหมือนกันครับเหมือนกันเพราะว่ามันมัน
หรือว่าที่ว่าเขาเรียกมา
มันอยู่ที่รายการ ใช่เราเราเราเป็นแชมป์
อ๋อ
ONE Championship เราไม่ว่าจะต่อยประเทศไหนประเทศไทยหรือเมืองนอกเหมือนเดิมค่าตัวเหมือนเดิม
อ่าอ่า แล้วมีขึ้นโชว์อีกไหมหรือว่ารอ
ก็ รอ
ปีนี้ในภายในปีนี้
หลัง ก็ก็น่าจะมีเพราะว่าเดี๋ยวเห็นว่าอ่าทางบอสใหญ่ชาตรีเขาจะไปจัดที่ญี่ปุ่น
ครับ
ก็ต้องรอดูว่าเขาจะเอาชื่อผมไปชกด้วยป่ะ
ไปช่วยเขาต้องมีอยู่แล้วเพราะว่าตอนนี้ตัวเต็งเลย
อ่า การต้องรอลุ้นต้องรอลุ้น
สรุปเอ่อชกกับซุปเปอร์เล็กยังมีโอกาสชกกันไหม
กับสำหรับซุปเปอร์เล็กก็มีแน่นอนครับเพราะว่าเราเราเป็นแชมป์รุ่นเดียวกันก็คือเขาเป็นคิกบ็อกซิ่ง
มีอยู่นะ เออเออ ครับ
ในน้ำหนักเดียวกันไม่ไม่ว่ามันอยู่ที่เวลา
ครับ
ไม่ว่าช้าหรือเร็วเราได้เจอแน่นอนผมกับซุปเปอร์เล็กใช่ครับผม
ได้เจอแน่นอนนะฮะอ่าก็ประมาณคำถามแค่นี้ครับก็วันนี้ก็มาเอารถพี่รถแมวตกลงเนี่ยพี่รถถังเนี่ยเอาเอาลอกสติกเกอร์ออกไหม
ก็เดี๋ยวออก
เดี๋ยวออกนะฮะ
ใช่เดี๋ยวออกเพื่อที่จะดูความเปลี่ยนแปลงใหม่ว่าจะมันโหดกว่าเดิมป่ะโหดกว่าเก่าไหม
นี่ผมกะว่าทำเล็กน้อยนะแค่เปลี่ยนหน้าเฉยๆเอาสีเดิมเอานี่คือเปลี่ยนทั้งคันเลย
แล้วแต่แต่
เออ
แบบเนี้ยยังชอบอยู่แต่ถ้า private ใหม่อ่า
อาจจะเปลี่ยนตัวการ์ตูนใหม่ให้เป็นหน้าแกอะไรเงี้ย
อ่าเดี๋ยวเป็นหน้าอย่างเงี้ย
เอาเหี้ยแบบผมเจ็บฟรีนะวันนั้นทีเบาๆนะจะปิวถึงปากซอยอ่ะ
มึงเห็นรถกูเป็นของเล่นเหรอไอ้สัตว์มึงเอาไปลอกอย่างนี้เลยไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
ไปเลยไปเลยเอาเรื่องหอกไป
เฮ้ยคนที่หัวลอยสุดคือแม่กู เขาบอกว่าเขาชอบแม่มาก แล้วแบบว่าปกติแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยป่าแม่หัวเราะ
ช่วงหลังๆแม่ไม่ค่อยได้ดูรายการสดผมยกสดเนี่ย
เออ เออเขารับไม่ได้
มันไฟแรกที่โดนถีบไว้นั่นสดๆเลย
เออ
เออจงภูมิใจนะจงภูมิใจนะ
แม่ก็เลยหัวเราะ แม่ก็ภูมิใจนะ
เออ
พี่แบบตีนหนักแขนหนักมากอ่ะผู้หญิงนะอืม
มันหนัก สู้เมียไม่ได้ ลองดูไหมล่ะ
นะแม่ไอ้ด้ามีพี่น้องไหม มีเหมือนกันใช่ไหมมีสองคนใช่ไหม
มึงถามข้องกับกูอีก
โอ้ยหนักเลยเหรอ
เออ
หนักกว่าแม่อีกอะ โอ้แม่หนักแล้วนะอยากรู้ว่าแม่เขาทำยังไงมาสิบหกคน
เอาแบบภาษาบ้านๆหรือกันเอง
เอาแบบกันเองก็ได้
อย่าไปเสือกนะ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณน้องไอด้าด้วยครับ
เหี้ย
ขอบคุณที่วันนี้มามาเอารถแกนะครับเพราะเดี๋ยววันที่วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
เก้าไหม
เก้าเก้า
วันอ่ะสิบเก้านะ
รีบ วันนี้วันที่เก้า
วันที่เก้าสิบก่อนสิบห้ามาส่งนะ
เรียกว่าแบบปฏิทินก็ไม่มีคือแบบเหลือไปแล้วเนี่ย
ช่วงนี้ผมทำคอนเทนต์เน้นคอนเทนต์ไม่ได้เน้นแบบทำงานหน้าร้านเพราะว่าแฟนผมก็จะเป็นคนคอยดูงานลูกน้องอ่าลูกค้าก็
แล้วบอกว่าวันนั้นโสด
ทีมงานอ่ะมีพี่พูดนะเมียยึดตังค์หมดแม่ขอพรแบบว่าให้เมียโอนตังค์ไวๆให้ผมหน่อย ขออะไรแม่งไม่ได้เมื่อวานเชื่อป่ะผมไปซื้อไอ้เอลโพงที่มันเป็นคาราโอเกะเพื่อแบบอยากไว้ร้องคาราโอเกะเออห้าหกพันมันบอกเลยว่าเพื่ออะไร
รีแลกซ์อ่า อ่า เออ
ซื้อมาแล้วก็ทิ้งไว้ผมถามหน่อยผู้หญิงเนี่ยเวลาออกไปใหม่หรือไปไหนทั้งทีนะใส่เสื้อเดิมไม่ได้
เออ
เป็นเป็นอะไรวะกูอยากจะรู้
เป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้แม่งเหี้ยอย่าว่าถึงเสื้อผ้าเหี้ยลิฟอ่ะ มันเป็นเหี้ยอะไรต้อง
แต่แต่พอเขาซื้อ
เหี้ยตลอดยี่สิบสี่โอ้โหมันเป็นยังไงครับผู้หญิงเนี่ยเฮ้ยอย่าต้องตาปากเฮ้ยขนตา
เฮ้ยอันอัน เออ
อย่างเงี้ย
อันนี้ในใจเลยนะอันนี้ในใจไม่เก็บ
ไม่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 คือเจอ ลิฟต์แม่งติดลิฟต์
เออแต่แต่แปลกนะผู้หญิงเป็นอะไรที่ออกแต่งตัวซ้ำกันไม่ได้
ออกไม่ได้ แล้วดูชุดที่แบบบางที
คือแล้วเราเชื่อป่ะตู้ผ้าผมนะคือแต่ก่อนผมตู้เดียวเนี่ยคือเล็กน้อยตู้มานะสี่ตู้แม่งลามมาถึงตู้ผมแล้วอะ
แล้ว อีกหน่อยเหลืออยู่ในตะกร้ากูมาปลดปล่อยมึง
อ่ะใครเข้าใจก็ถามอะไรก็คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์มานะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวขอแค่นี้ก่อน
ได้ เจอกันวันนับรถ
ขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวคุณแม่
เสร็จวันไหนเสร็จวันไหน
ครับเดี๋ยวสิบห้าได้ป่ะสิบห้าไป
เฮ้ยสิบห้าเดินทางสิบห้า
เอาไปสิบห้า
ก่อนสิบห้า
เอาสิบห้าสี่
เยี่ยมแม่งมารอดสิบห้าเลย
สี่สี่โอเคพี่ช่องช่องอะไรพี่พี่ช่องอะไรอ่ะ
เออวันแรกดี รายการวันที่เป็นชิป
วันเป็นชิปอ๋อเป็นของของนี่เลย
ทีมงานใช่ครับ ใช่
จับจับจับคู่พิเศษได้ไหมผมกับบอยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่พี่ แค่ความสูงก็ไม่ได้กันแล้วต่อยไม่ถึงหน้ามึงเลยพี่เอ้ยกูต่อยหำมึงอย่างเดียว
บอลดูดิ
ตกลง น้องไงพี่ ตกลงพี่ยังไม่รอดอยู่เหรอ
ยังไม่ลอกใครๆไม่รู้ลอกแม่งมึง
เฮ้ย
เก็บไว้ทำไม
เฮ้ย
แต่รถกูยังไงเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เหรอ
ฮะ อ๋อเจอคนเจอคนลอกแล้วพี่
โอ้ยอะไร
เฮ้ย เอาตอนนี้ต่อหน้าอย่างนี้ต่อหน้าพี่เลยเอาล็อกดิล็อกดิล็อกดิล็อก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 จัดการ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่หลงคอไหม กูเอาไปทำใหม่เลยนะ
Go, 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 shorty. Go, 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 shorty.